นั่นอีกสองตัวไม่รู้จักซื้อเพิ่น สองเชือก สร้างบัวบาน ลอดท้องสร้าง เออลูกหลานเลี้ยงยาก ให้กระจองง้อแง่
ให้ให้คุณครูแนนมีแฟนเร็วๆหน่อยนะคะ
ลอดท้องสร้างเศร้าไห้เลยนอนหลับดีเลี้ยงกะง่ายกินข้าวกะหลาย เออ เออ กินข้าวกะกินดี เอาไปเอาไปลอดท้องสร้างให้เอาแดง หลานเจ้า เอาไปเลย เออนั่นน่ะ เอาไป ก็สิเป็นคนหูผู้ดีคือสร้าง เออ เจ้าของสร้าง
ลุงไปถามกองเงี้ยวแน่มัน
นี่แหละเจ้าของสร้าง
หาไปไหมไปเร็ว
แม่รอดแล้วลูกหนูไปรอดไป
อุ้ยยังไม่ได้ถ่ายแม่เลยเมื่อกี้
ถ่ายรูปด้วยพอละเอายิ้ม
เอาไอ้ลุงถ่ายให้แล้ว
ปากแดงแก้ไรพอยี่หลาโอ้
ถ่ายเฟย่ารอดหน่อยไปไปไป
เฟย่ามาป้าพารอด
เอาเงินไปไปใส่ขันเปิดน้ำ
เขียนคิ้วอย่างดี
ไป
เฟย่ามาค่ะ
เออ
เอาเงินใส่ขันไปไปใส่ขันให้เพิ่น ใส่ขันไป เท่าไหร่ก็ได้ไปใส่ไปพาเฟย่ารอดหน่อยไป
มือแรงหมอลำกรพ่อลา
ฮะ
หมอลำกรผู้ที่สามคือพ่อใหญ่หลาไหลสุกเด้อขึ้นทั้งเวที
น้ำแม่ในกระเป๋า คือแม่นพ่อแม่นว่าได้เสียบไว้เด้แม่พาได้ปิดเด้
เออไฟไฟไฟแช่นได้นี่
ไม่ได้ปิดบ่บัดนี้
เออ
เบิ่งในนี่บ่
แม่นเพิ่นมีหมอแช่นอยู่เพิ่นก็ให้เพิ่นนั่งพักซะก่อน
แม่แม่แม่เพราะว่าตาลบอยู่หันว่าพี่พี่อะไร
เออให้พ่อหลาเป็นผู้เป่าพ่อหลาไหลสุกหมอแช่นดังใน ตำบลดูหน่อยของเฮานี่แหละ เออ ในตำบลดูหน่อยของเฮา ผู้ทอหลา
เฟย่าเฟย่าเฟย่าเอา รอบอีกรอบอีกรอบอีกรอบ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 
คุณนั่งไปถ่ายรูปไป ถ่ายแล้วไปถ่ายน้ำนองบัวบานแล้ว ถ่ายให้น้องบัวบานยกมือขึ้น ถ่ายถ่ายถ่าย ผู้ใดมี กล้องโทรศัพท์ถ่ายเอา น้องบัวบาน จากน้อยเพิ่นก็แห่แล้วเพิ่นก็สิกลับเลยเด้ เออเฮาสิไป อันนั้นมัน น้องหยังนั่น โอ้ของแท้มิสเตอร์เตฟาน ของแท้เลย เห็นว่าตัวใหญ่บ่ big big ใหญ่ ในยินแต่ว่า big เออจำความเอาน้ำเล่าว่าหันละ <laughs> จังสิเบียนว่าเบียน ใหญ่ big มิสเตอร์เตฟาน
มันกลัวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
big
อันเขาประทันมาจากคนติ
โอ้
คนคนเริ่มมาแล้ว
งามงามครับ
คนมาหลายเลย
ลูกหลานที่อยากมาเบิ่งเด้ออยากมาถ่ายรูปนำมาถ่ายช่วงนี้นะครับเด้อ
แม่ไปถามเนี่ยกองเหย้าเพิ่นแล้วไป
ลูกหลานที่เดินทางมาจากบ้านใกล้บ้านไกล บ้านสังอีแก้วบ้านน้องสิม บ้านตู้น้อยของเฮา ของเงาก็แล้วเราได้บ้านนี่ ยกคู่แป๊บเดียวได้บ้านนี่ เออ
อู้ตัวนั้นงาม
เอา
พายนั้นงามค่ะ
แล้วไปไอ้นั่งไอ้บุ้มน้อยไอ้น้อย มาย่อเอาอันนี้ได้อละ มาย่อเอาเครื่องกระถินได้อละนี่มาเอา สิได้ผ้าว่า โอ้ กินข้าวท่านยิ้ม กองเงา เขามาแล้วเนี่ย โอ้ปูกินกับกินโย เอาปลาเฝ้าดอก
โอ้ป้ายแป๊บซี่
เออ
เห็นแต่ใน YouTube
พอไหมยิ้มนะพอไหม
ยายชอบมากเลย
<laughs>
โอ้ยสง่ามาก
เจ้าไปถ่ายรูปทุกพุ่นในเปียง
ดูใน YouTube
ถ่ายรูปน้ำนองบัวบานเอานะ
คือแบบ ตัวเล็กมาก <laughs> ข้นาดดู
มาเด อพี่น้องบ้านเฮามาถ่ายรูปเด้อลูกหลาน อุ้มมาถ่ายรูป ออกมาพี่เด้อออกมา น้องอิงฟ้าก็ออกมาเด้อมาถ่ายรูปพี่เด้อ น้องอิงฟ้าน้องโชคน้อง หน้าที่มาถ่ายรูปพี่เด้อหลานแพทย์น้อยก็ได้ ออกมามาถ่ายรูปซ้ำมีเวลา จากน้อยออกแฮว่ามีเวลาถ่ายเด้ เออเพิ่นก็สิไปพ่อเพิ่นยางไป ตามขบวน เออคณะกองเหย้า เฮาก็เตรียมเครื่องบริขาร คณะกองเหย้า เพิ่นกินข้าวกินปลาอยู่เดี๋ยวบ่เฝ้าบันไดดอก บังตะไลอยู่ใสเตรียมไว้เด้อพอไหมเด้อ พอ ท่องมาเล่ากับมาแล้วมีจักบังมีสามสิบบังนะครับผมเป็นผู้ซื้อ อ๋อตะไลอยู่น้ำพอจ้าแล้ว เออพอจ้าบังบักไง นั่นนั่งเงี้ย นะครับแต่ว่าเสียงกลองเสียงปีบ่เป็นหยัง นะครับต้องฟังพ่วงกันนะครับอย่าสลึงพ่วง เอ้ยผู้ใดอยากได้ของที่สิร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมามาเอาเด้อพี่มาบูชาเอา อยู่น้ำสร้าง นะครับ พอท่องมาบ่ต้องจุดแต่ถ้าจุดมืออื่นเด้อพอเด้อ พอ ปาโมดสีกลมก็เลย มืออื่นเฮาแห่ กฐินไปทอดเฮาจังจุดก็ได้ดอก อันนี้เฮาต้องฟังความเพิ่นสร้าง เออ หางสร้างก็มีเป็นสิริมงคลแก่เจ้าของมาซื้อเอามาบูชาเอาเด้อ อยู่พี่เด้อ
อย่าทำเขาอย่าทำเขา
ตามราคานี่แหละ
พายน้อย
มาบูชาเอา
ควรช้างน้อย
เออ มาบูชาเอาเด้อ อีกยุพี่
ไปถ่ายรูปกับช้างค่ะ
เหยียบกระไล่จุดบังไฟก่อนหันเราบ่มาบอกก่อนนี่มันจุด
ไปเร็ว มาตาบ้านไหนค่ะ อ๋อ
<laughs> เออ เออว่าเป็นหยังดีหมดละมื้ออื่นเฮาจังจุดก็ได้ดอก
อันนี้กองแห่
ว่าเป็นหยังว่าเป็นหยัง
กองยาวของ
ซื้อเอาพอสมบูรณ์
หลวง หลวงเจ้าปู่
ใส่เอา
ดังค่ะ
ใส่เอา มีครับมี เออประชาสัมพันธ์นะครับเจ้าภาพนะครับ พอควรสร้างเพิ่นว่าการวานป่วยท่านนะครับ ยะสวานไปใกล้ขาสร้าง ยะสวานไปใกล้สร้างน้องบัวบานน้องหยังก็เลยทั้งสี่เชือกนี่แหละ ให้วานออกจากสร้างจักน้อยนะครับเดี๋ยวห้าลูกหลานเข้าไปห้ามันตื่น ห้ามันเป็นระวังยากนะครับเพราะว่าห้าเป็นว่า เป็นหมาเป็นนี่ยังไงห้ามันตื่นห้ามัน จังไหนจังหนึ่งแหละ
ยาย
เฮาความปลอดภัยไว้ก่อนเน
ยายโยม อ่ายายไขสิไปน้ำบ่
อะ พอควรสร้างเพิ่น
พระพระ
มาให้ประชาสัมพันธ์
มีพาไปน้ำบ่นี่ พระอยู่ไส
เออ มิสเตอร์เตฟาน กับอ่า เจน้อย ต้องไปขึ้นรถ หกล้อ เพียว่าสิได้ขึ้นสร้างสร้างโตใหญ่
พ่อใหญ่
นะครับ พอคนสร้างเพิ่นว่าจังซั่น
ธรรมดา พระพระพระคือรถพระแห่น้ำบ่
อันนี้พาเพิ่นบ่ได้ม่วนมากแล้ว
เอาบ่
เอาแห่แต่เฮาก็ได้ดอก
ถ้าสั้นอันเอาผู้เฒ่าขึ้นรถคันหนึ่งก็ได้เนาะสั่น จ้ะ
เอาพระพุทธรูป
ยายข่อยเด้ ยายไขข่อยเด้ ขึ้นรถเด้อ ยายเจ้านางขึ้นเทิงรถเด้อ
เอา
นางเทิงรถกับยายมี่เด้อ
เอาบัดนี้ นะ
สั้นๆแล้ว
ไอ้น้อยเจ้าภาพลูกหลานเก็บเครื่องบริขารมาพอจันสิได้ผ้าว่า
ป้าแล้วบ่ไป
ออกแห่
แล้วบ่ขึ้น
เออ บัดนี้ อ่าน้องบัวบานบัดนี้ เตรียมทาไปเด้อบัดนี้เตรียมทาสิออกแห่
มีผู้ใดสินางเทิงรถบ่ เพราะว่าเพิ่นบ่ได้อันนี่พระมาเอรถไว้แล้วอยากให้ขึ้น
เออ เตรียมทาสิออกแห่แล้วเด้อบัดนี้เอามาเก็บเอาเด้อพี่น้อง
อยากให้ อันนี้รถ
ขันหาไว้นี่เด้ ฮะ ไอ้อ๋อยเอาขันหาอยู่นี่ไปใส่สิผ้าวาไหม ผ้าวาเราจังสิได้ให้ไอ้น้อยครับเป็นสเตเฟานขึ้นหลังสร้างเล่น
พี่คะ ไปไปทางนี้นะ
ขันหาอยู่ใส่นี่
ไปแล้วก็ไปเลี้ยวซ้าย ตรงที่พี่จอดรถลงอะค่ะ
เยี่ยมไหน
จะไปตรงนี้เหรอคะ
เอาพอไวยากรณ์วัดอยู่ใส่ ใส่เราพอจันอยู่ใส่
ไปไปหนีบอกค่ะ อ๋อ ไปไปหนีค่ะ
ใส่เรา
ไปไปอยาก
พอจันอยู่ใส่นี่
อยากอ้อมบ้านในอยากอ้อมเฮียนหลังในไหมค่ะ
พอจันพอจันมา โอ้ยหูบดีเนาะเท่านี้ก็เลย พอจัน มากันมาเบาดีมันสิได้แห่ เอาถือก้อนไว้ก้อนโส มา มาพี่ อ่ะยับไปยับไป พี่ ไปเพิ่มพ้นไหม พักตัว เอา มิสเตอร์เตฟาน มาพี่ก่อนมาพี่ก่อนบอกแล้วมาพี่ก่อนบอกแล้วมาพี่ก่อน บอกคนหน่อยนะ เอามา มามามา ไอ้น้อยเด้อ
Photo photo แม่ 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 มองกล้อง
แม่ยับมานี่ ยับมาพี่เพิ่นสิพาว่า สนันโต ธรรมจักรวนา